สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรดค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาพี่ๆไปดูรถ Toyota Hilux Revo Prerunner 2.8G 4 ประตู คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติปี 2017 ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถนะคะที่มีแคลรี่บอยมาด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถนะคะเผื่อนำไป ค้าขายหรือว่าต้องการที่จะขนของนะคะ แล้วก็มีแคลรี่บอยอยู่ด้านหลังค่ะคันนี้ น้ำหนึ่งมาแนะนำให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาพี่ๆนะคะ ไปดูทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเหมือนเดิมเลยค่ะ น้ำหนึ่งขอเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันค่ะ ด้านหน้าคันนี้ค่ะ เป็นกระจังหน้าโครเมียม เป็นกระจังหน้าแบบนี้นะคะ ร่องรอยฝากระโปรงก็จะมีเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก มันสามารถขัดออกได้ มาดูในส่วนของกรอบไฟหน้าบ้างค่ะ คันนี้ค่ะ กรอบไฟหน้าเป็นกรอบไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะ และก็มาพร้อมไฟตัดหมอกค่ะ กรอบไฟตัดหมอกเป็นสีดำ ช่องลมระบายอากาศค่ะ คันนี้ป้ายทะเบียน 6 กไก่ชชิง 5349 กรุงเทพมหานคร ป้ายเป็นเพชรยนต์แล้วนะคะ มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันบ้างค่ะ คันนี้ค่ะแม็กเดิมๆจากโรงงาน ซีรีส์ยางคันนี้นะคะ 601 265 65 แม็กขอบ 17 นิ้ว คันนี้ยางปี 2021 ค่ะ ซุ้มล้อนะคะ เดิมๆเลยนะคะ นี่ มาดูในส่วนของถัดไปกันบ้าง ตาสัญลักษณ์ไฮลักซ์ 2.8 มีบันไดนะคะ กระจกค่ะ กระจกมองข้างเป็นโครเมียม มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกข้าง โครเมียมตัดกับสีดำด้วยนะคะ กระจกเป็นโตโยต้า ที่จับนะคะเป็นโครเมียมคันนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ภายในนะคะคันนี้เบาะหนังสีน้ำตาลเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะสีนี้สวยมากๆเลย ในส่วนของ ประตูภายในประตูนะคะ นี่ก็เป็นทริมสีเทาเมทัลลิกนะคะอันนี้ก็จะเป็นหนังสีน้ำตาล แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปุ่มกระจกอัตโนมัติ ล็อกกระจก อันนี้ก็คือจะเป็นกระจกข้างเป็นกระจกไฟฟ้า ปุ่ม Engine Start นะคะเป็นปุ่มแบบใช้มือกด อันนี้ก็คือเบาะคู่หน้าเป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้าเบาะปรับไฟฟ้า มาดูในส่วนของพวงมาลัยค่ะคันนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังพวงมาลัย Power Multi Function มีฟังก์ชันลูกเล่นบนพวงมาลัยด้วยนะคะ ภายในคันนี้นะคะ หน้าจอเป็นระบบทัชสกรีนมี Navigator นะคะระบบนำทาง แล้วก็คันนี้มีถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมด7ใบ ตัวนี้เป็นตัวตัดแสง เช่นเดิมเลยอันนี้ก็คือที่ใส่แว่นตาไฟติดไหมไฟติด อันนี้ก็คือไฟติดนะคะเนี่ยค่ะ คอนโซลด้านหน้า มีลูกเล่นตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ เป็นสีเทาเมทัลลิกแล้วก็ตัดกับนี่เป็นโครเมียมคันนี้ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ 177,560 กิโลเมตร 177,560 ก็ประมาณนี้อาจจะมีขยับขึ้นขยับลงนิดหน่อยเป็นเกียร์อัตโนมัติ เกียร์ออโต้อันนี้ก็จะเป็นปุ่มโหมดเนาะ Eco Car กับ Power Mode นี่จะเป็น ปุ่มหมุนแอร์ จะเป็นอนาล็อกตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นแบบปุ่มกด ลองเปิดดูซิ โอเคเสียงดังฟังชัด รับสาย ตรงหน้าจอก็ได้หรือว่าตรง พวงมาลัยได้หมดเลยค่ะคันนี้มีลูกเล่น ที่พวงมาลัยด้วยหน้าจอระบบทัชสกรีนมี Navigator นะคะเชื่อมต่อ สมาร์ทโฟน อันนี้คือจะเป็นแอร์ มาดูในส่วนของประตูบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังผู้โดยสารบ้าง กระจกเดิม สีดำเหมือนกัน ภายในกว้างนะคะคันนี้มีแอร์ด้านหลังด้วยมีแอร์อยู่ตรงนี้นะคะ กระเป๋า <laughs> จะบอกว่ากระจกกระเป๋าด้านหลัง เบาะคนขับก็มีกระเป๋าฝั่งนู้นก็มี แล้วก็มีอันนี้เหมือนกัน ไฟดูซิติดไหม โอเคติด คันนี้เบาะกว้างนะคะเนี่ย พื้นที่กว้างมาก ดึงออกมาดูซิ ตรงนี้ก็มีที่แขวนด้วย มีลำโพง6จุดนะคะคันนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้าง อันนี้ก็คือไฟเบรกดวงที่3คันนี้มีกล้องถอย มีกล้องถอยด้วยนะคะ เปิดแล้ว ด้านในค่ะ กระจกข้างเปิดได้นะคะ อ๋อเป็นรอยมือเลย นี่ มันต้องเปิดจากด้านในเนาะ โอ้ย ประมาณนี้ค่ะ ก็คันนี้ก็มีแครี่บอยให้แล้ว มาดูล้อฝั่งนี้กันบ้าง ยางทุกเส้นเลยแล้วกัน อ่ะ ปี21เหมือนกัน ยางนี่ถือว่าใหม่นะคะ รถปี17คันนี้มียางอะไหล่ด้วยนะคะ มียางอะไหล่ รองรับดีเซลอยู่ ฝั่งซ้ายมือของคนขับ กระจกฝั่งนี้เป็นโตโยต้าเห็นไหมเนี่ย ข้างหลังก็กว้าง สภาพสวยมากคือเบาะสีเนี้ยมันจะดูไม่เลอะนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นสีที่แบบขาวสีครีม อันนี้จะเป็นเบาะสีน้ำตาล เบาะสวยค่ะ เบาะหนังคันนี้ มาดู คันนี้เหมือนกัน ยางปี21ฝั่งนี้บ้าง เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะเปิดห้องเครื่องด้านหน้าให้พี่ๆได้ดูกัน ฝากระโปรงด้านหน้ามีคิ้วเนี่ยค่ะ คิ้วขอบเป็นโครเมียม เดี๋ยวน้ำหนึ่งเปิดด้านหน้าให้ดู มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ แผ่นเพจ คือถ้ารถนะคะ คือถ้าสมมุติว่าแบตมันปีเก่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย เราจะเปลี่ยนให้ห้องเครื่องค่ะ ตัวนี้ก็การันตีได้เลยว่าเครื่องเดิมๆ ไม่มีตัดต่อ ดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น คันหน้าเดิมๆ อันนี้ค่ะดูร่องรอย เนี่ยยังมีตัวปั๊มอยู่เลย โอเค อยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมของคันนี้นะคะ สามารถ แอดไลน์น้ำหนึ่งได้เลย เอาละค่ะ Toyota Hilux Revo Prerunner 2.8G 4 ประตูเกียร์ออโต้ปี 2017 คันนี้สีบรอนซ์เงินนะ4ประตูมีแครี่บอยด้วยคันนี้สวยมากๆเลยน้ำหนึ่งพาพี่ๆไปดูทั้งภายในแล้วก็ภายนอกแล้วเนาะใครสนใจคันนี้ค่ะ สามารถปรึกษารายละเอียดนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ฟรีค่ะ โทรมาได้ที่ 095 486 4565 ค่ะ หรือว่าแอดไลน์น้ำหนึ่งไว้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะทิ้งนะคะไลน์ ไว้ลิงก์ไลน์นะคะ พี่กดเข้าไปได้เลยนะคะ กดเข้าไปในใต้ล่าง YouTube นี้น้ำหนึ่งจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้กดเข้ามานะคะทักเข้ามาปรึกษาสอบถามได้ฟรีเลยนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้นะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ เพียงแค่คุณมีสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ หรือว่า statement ย้อนหลัง 6 เดือนสลิปเงินเดือน 3 เดือนหรือว่าล่าสุดนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าก็สามารถ เป็นเจ้าของคันนี้ได้คันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 659,000 บาทค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์เลย แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะดาวน์ก็ดาวน์ได้ค่ะนะคะ ดาวน์มาก็ค่างวดก็จะถูกลง คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 13,000 13,000นะคะ คันนี้ก็ ถ้ามีรายได้อยู่ที่ประมาณ 26,000 ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้นะคะ สามารถกู้ร่วมด้วยกันได้ ใครสนใจปรึกษาน้ำหนึ่งมาก่อนได้เลย เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ